คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของซีรีส์หนูจ๋านะคะ โชคมังกรพยัคฆ์กับ Dragon Tiger และทุนที่ 1,500 บาทใน 4 วันนี้ที่เราแบบคุยกันไว้นะคะว่าเราจะ bet ไปจน วันที่ 4 นะแล้วเรามาสรุปกันว่าสุดท้ายแล้วเราได้กำไรกันเท่าไหร่นะคะ จากครั้งล่าสุดนะคะ หนูจ๋าได้กำไรมาอยู่ที่ 4,700 นะแล้วตอนนี้ลด bet มาที่ 50 บาท เพราะว่ารอบที่แล้ว bet ไป 100 แล้วมันหมดเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่ม bet น้อยๆ แล้วดูเชิงมันก่อน เอา 3 นาทีเท่านั้นนะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วเราจะมาสรุปกันว่าเราได้กำไรจากเจ้า Dragon Tiger นี้เท่าไหร่นะคะโหแตกรัวๆเลยอะอยากเพิ่ม bet เหลือเกิน เนี่ยไป เอาแค่ 3 นาทีเท่านั้นนะคะนี่มาแล้ว รางวัลก้อนโต คาดเดาอะไรไม่ได้เลยค่ะยังไม่ถึง 2 นาที มาแล้วนะคะ 5,000 แล้วไป ยังคง bet อยู่ที่ 50 บาทนะคะ เพิ่ม bet กันสักหน่อยไหม เพื่อความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย จะจบของคนโลภนะยายหนูจ๋า อาจจะเกิดขึ้นได้ก็ได้นะถ้าเธอเพิ่ม bet อะ ไป เนี่ยเพิ่มไปละมา จาก 5,000 นะอ่ะ 4,600 4,500 4,400 4,300 4,200 bet 100อ่ะท่านผู้ชมดูดิเข้าวะเข้าวะเข้าวะไม่เข้าอ่ะ 4,100 ละ 4,000 ไป 3,800 วนกลับมา 4,000 อ่ะ ไปให้สุด จะเข้า 3 นาทีแล้วนะคะนาทีที่ 2 แล้วมาเรามาดูกัน ไป หนูจ๋ายัง bet อยู่ที่ 100 นะคะยังไม่เปลี่ยน และกำไรหนูจ๋าก็ลดลงมาที่ 2,000 แล้วท่านผู้ชม อ๋อตายแล้วอ่ะมาวัดกันไปเลยจุดจบของคนโลภจะเป็นอย่างไรนะคะมาดูกันค่ะ ไป 2,500 มา อ่ะ อีก 30 วิมา 30 วินับถอยหลัง 3 นาทีนะคะ 2,000 2,000 1,900 1,800 1,700 1,600โอ้โหท่านผู้ชม ไทเกอร์เข้า 3 หน้าท่านผู้ชม 5,000 คูณ 2 หมื่นเอ๊ะ ช็อก 3 นาที 3 นาทีเท่านั้นจริงๆสรุปได้เลยนะคะว่า 3 นาทีของหนูจ๋า ได้กำไรจากเกมนี้นะคะ 10,000 บาท อ่ะ มาดูกัน 15,000 บวก 1,000 ทุน 1,500 นะคะ สรุปแล้วนะคะกับ The Series Dragon Tiger หนูจ๋าได้กำไรมา 10,500 บาทอะเพราะว่าเนี้ยมันได้มา 12,000 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเกมนี้ประสบความสำเร็จค่ะ Congratulations ค่ะ บ๊ายบายนะคะ ใครอยากลองเข้ามาเล่นก็ลองมาเล่นดูนะคะ แตกดีมากเกมนี้บอกเลยเนี่ย นี่ก็ยังกดไม่หยุดคือแบบว่า <laughs> คือแบบจะหมดแล้วนะ เมื่อกี้จะหมดตัวแล้ว แต่ว่าอย่าหาทำตามนะคะไม่คือถ้าคุณไม่ได้ดวงดีเหมือนหนูจ๋าก็อาจจะเสียได้นะ จากที่แบบว่าได้เป็นหมื่นก็อาจจะแบบไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเกมนี้นะคะก็ประสบความสำเร็จไปกันใน 4 วันนะคะ ทุน 1,500 บาทและเบ็ด1 50 และ 100 นะคะ เราก็ได้กำไรกันมาเดือน10,000 บาท เพราะฉะนั้นละคลิปนี้ขอไปก่อนนะคะ ขอไปใช้เงินก่อน บ๊ายบายค่ะ เห็นไหมปิดท้ายคลิปยังได้อีกอ่ะ 1,000อ่ะ เออลด สวัสดีค่ะ